สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สู่หูทุกคน วันนี้ก็เป็นมือวันที่ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว ออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เขาเลยนะครับเนาะแม่นี่ เช็คช่องให้เรียบร้อยครับผม มีใบมีหลอดให้นะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เปิดไว้กับว่าหลายครับผมเปิดไว้เบาๆนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะแม่นี่ เปิดไว้ก็ แปดหมื่นสามพันครับผม ราคาที่เปิดไว้นะครับเด้อ ให้แฟนเพจแฟนคลับให้ เอฟ ซี ฮั้วเฉ่าเย่าพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ แปดหมื่นสามพันครับผมคุณนะครับคอเข้าเพิ่น จีบเล็บจีบเท่าเพิ่นเบิ่งเลยครับผม นั่นแหละครับ บรรทายเพิ่นบันครับเบิ่งบรรทายไปน้ำกัน นี่นะครับจีมีเพิ่น เชฟบะดีครับผม เป็นงัวโครงสร้างใหญ่นะครับเด้อออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยนะครับเนาะงัวแม่นี่ ความใหญ่บ่ปานนี้ไผครับงัวแม่นี่ มักงัวใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆก็ได้การครับแม่นี่เลยเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับความเชิดของเพิ่น เชิดเป็นเชิดเนาะครับเนาะ คอเข้าดำลึงคอลึงท้องกับเบิ้งเอาเลยครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ หัวแม่นี่ครบเครื่องเนื้อมดบดดีนะครับเด้อ ประเภทแข้งขาเขาเขาคมใหญ่นี่เบิดเท่านั้นครับ แข้งขาเขาเขาใหญ่เป็นใหญ่เนาะครับเนาะหัวแม่นี่ คนครับเชิดเป็นเชิด ขาหน้าขาหลังเป็นคอเขา ดำทั้งคู่นะครับเนาะทั้งขาหน้าขาหลัง แล้วได้เรื่องบดบดบ่บกของหมองได้นะครับเด้อ ลูกตัวที่สามที่สมไว้นี่เด้อครับ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ เช็คท้องเรียบร้อยประกันท้องครับแม่นี่ นี่ครับพอพันเพิ่น เค เอฟ สามหนึ่งครับผม พอพันกำลังเห็ดกำลังฮอตเนาะครับเนาะ นี่ครับวันเดือนปีที่ผสม นี่ครับ กำหนดคลอดก็ตามนี่เลยนะครับเด้อนี่หมอผสม นี่นะครับ เปิดไว้กับแปดหมื่นสามพันราคามิตรภาพนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ เรื่องมันบดบบบของของได้ครับแม่นี่ ความใหญ่นี่สู่ได้ทุกตัวนะครับเนาะบรรทายเพิ่นนะครับผายเป็นผายกว้างเป็นกว้างนะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวโค้งสร้างใหญ่ๆบรรทายบ้าๆแนวนี้ได้การครับเนี่ย ราคากระแสนมิตรภาพนะครับเนาะแปดหมื่นสามพัน แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ขึ้นมักอยากได้กระด่วน ด่วนและด่วนแอนแอนแอนด่วนนะครับ เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือเบิ่งอย่างจุใจนะครับเนาะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับเด้อ ขาทกขาถอนหางหมกหางดอก ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ รับประกันให้ครับผมขาทกขาถอน หางหมกหางดอกนะครับเนาะ ประกันท้องให้พร้อมครับแม่นี่ พอพันกับมาดีเนาะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผม มาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วนครับผมพร้อมส่งนะครับในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ